เช้านี้เมนูง่ายๆนะคะ ข้าวเก่านะคะ ที่ทานไม่หมด ข้าวกล้อง แล้วก็แหนมที่ซื้อมาเมื่อวาน สิบ บาท แล้วก็มีไข่ในตู้เย็น มีมะเขือเทศนะคะ เช้านี้จะทำข้าวผัดแหนมค่ะ ทำง่ายๆนะคะ น้ำมันใส่กระเทียมใส่ แล้วก็เอาแหนมที่ซื้อมาใส่ แล้วก็เอามะเขือเทศใส่ คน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  เดี๋ยวก็จะใส่ไข่ ใส่ไข่ แล้วก็คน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  คนคนคน แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อย อืม น้ำปลานิดนึง เมื่อกี้ใส่น้ำตาลผสมลงไปแล้ว สักพักก็จะใส่ข้าวค่ะ ข้าวใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คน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  อืม ใกล้จะสุกแล้ว ใกล้จะได้ทานแล้วนะคะ คนคนคน สักพักก็สุกแล้วนะคะ พร้อมทานอาหารมื้อเช้า วันนี้ง่ายๆค่ะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ ข้าวผัดแหนมค่ะ ราคา สิบ บาทค่ะ ซื้อแหนมมาแค่ สิบ บาทค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในตู้เย็นแล้ว แค่นี้ก็อิ่มค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดแหนมใส่ไข่ วันนี้ เมนูนี้ สิบ บาทค่ะ วันนี้ใช้เงินแค่ สิบ บาทเองค่ะ ประหยัดสุดๆค่ะ สู้ๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนนะคะ แต่รสชาตินี่เหมือนค่ะ ข้าวผัดแหนมใส่ไข่ แหนมราคา สิบ บาท เมนูเช้านี้ราคา สิบ บาทค่ะ